บรรยากาศยามเช้า ช่วงนี้สวยมาก ขอบอก วัดเลขธรรมกิตติ์ โอเก่า เอกวัดเลขธรรมกิตติ วิจิตรรูสวย ร่มรื่นด้วยรุกโขต้นโพธิ์ขลัง ธรรมชาติวาดความสร้างพลัง โบสถ์เก่ายังเหลือซากจากโบราณ โอโมงงามโสภินศิลปะ ประตูซุ้มรากโพธิ์ทุม โอมัตรัสถาน หน้าต่างเด่นเห็นอยู่คู่สองบาน ดังวิมานเทวันสร้างบันดล โอโมงงามเมื่อสุรี สีทองสาดส่องแสงดูเจิดแจ้งเย้ายวนชวนให้สน กระทบซุ้มชุ่มใจยามได้ยล ดังรับมนต์ร่ายผ่านกาลเวลา รุกโมวัดแห่งนี้ยังไม่รู้ใครผู้สร้างยังเลือนลาง ประวัติมิชัดนา ประมาณปลายกรุงศรีอยุธยาเขาเล่ามาเนื้อความฟังตามกัน โอโมงเมื่อเพื่อนผู้วิสิทธิ์สถิตคลังรวมพลังศรัทธามาเปลี่ยนผัน ช่วยปฏิสังขรณ์ ขจรคลันจนเลื่อนทั่วแดนสู่แคว้นไกล คำศัพท์น่ารู้ วิสิทธิ์ยอดเยี่ยมประเสริฐ รู้รุ่งรุ่งเรืองงาม ขจรฟุ้งไป กระจายไปวัดเลขธรรมเห็นอยู่คู่สองมั่งคั่งแบบคลังธรรมโบราณนาน ได้นะครับ คำศัพท์น่ารู้ วิสิทธิ์ยอดเยี่ยมประเสริฐ รู้รุ่งรวงงาม ขจรฟุ้งไป กระจายไป วัดเลขธรรมกิต อยู่ออกบ้านนาจก นครนายกท่านใด อยู่ใกล้ๆ ไป เยี่ยมชมบรรยากาศแบบขลังคลัง โบราณนาน ได้นะครับ คำศัพท์น่ารู้ วิสิตยอดเยี่ยมประเสริฐ ตรูนรุ่งเรืองงาม ขจรฟุ้งไป กระจายไป วัดเลขธรรมธรรมกิตติ์ อยู่อปานนาจก นักขันไหนเล็กขันใดใกล้ๆ ไป เยี่ยมชมบรรยากาศแบบขลังๆ โบราณได้นะครับ